เอาละกับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่ผมสล็อตตี้พี่จัดให้นะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการเล่นยังไงให้เอากำไรออกมานะครับคุณผู้ชมโดยที่เราไม่ ใช้คำว่ามีโอกาส น้อยมากที่จะลบนะ เป็นว่าเหมือนเราเอาทุนเข้าไปปุ๊บ ได้กำไรปุ๊บถอนปั๊บอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเป็น ใช้คล้ายๆกับการ วิธีการเอาชนะเว็บพนันคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมต้องมีวินัยนะคุณผู้ชมแล้วทำตาม ที่ผมจะบอกทุกข้อคุณผู้ชมนะ อันดับแรกคุณผู้ชมเราต้องเตรียมทุนไว้ก่อนนะทุนเท่าไหร่ก็ได้คุณผู้ชม แต่ผมแนะนำว่า ให้ประมาณ1,000 เท่าจาก bet ต่ำที่สุดนะคุณผู้ชม อย่างวันนี้นะคุณผู้ชมผมอยู่กับสาวถ้ำนะคุณผู้ชมนะ ผม bet ต่ำสุดของมันคือ1 บาทใช่ป่ะแต่ผมเตรียมมา 5,000 เพื่อเป็นการ save นะคุณผู้ชม สูตรของเราเลยก็คือไม่เชิงเรียกว่าสูตรคุณผู้ชม เรียกว่าเป็นวิธีการเอาชนะดีกว่านะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยของ พวกสล็อตเนี่ยคุณผู้ชมนะ มันยังไงมันก็จะแตกให้เราประมาณหนึ่งคุณผู้ชม แล้วถ้าเกิดเราจับจังหวะนั้นได้ เราก็ถอนคุณผู้ชมนะ มาสูตรของผมก็คือไม่ใช่จะพูดว่าไงดีไม่ใช่สูตรคุณผู้ชม แต่ว่าเป็น bet ที่ safe ที่สุดนะคุณผู้ชมคือ 1%นะ อย่างเช่น ผมเตรียมทุนมา 5,000คุณผู้ชม 1% ของ 5,000 คือ 50 บาทคุณผู้ชมนะ มันจะเป็นตัวเลขที่ safe ที่สุดนะคุณผู้ชม อันดับแรกคุณผู้ชมนะ เราต้องวัดก่อนว่านี่เป็นอีกข้อนะคุณผู้ชมนะอันนี้ข้อแรกก็คือ 1% ใช่ไหมข้อ 2 คือ ดูภายใน 30 หมุนแรกคุณผู้ชมว่าเกมเนี่ยมาอยู่ใน โมเมนตัมไหนคุณผู้ชมที่มันจะให้เราหรือว่ามันจะกินเราคุณผู้ชม ไป 30 ครั้ง ถ้ามันแตกไหลๆยาวๆเยอะๆเนี่ยคุณผู้ชมก็สบายใจได้คุณผู้ชมสามารถเอา ได้เคราะห์อีกทุยอีกข้อนะคุณผู้ชมนะที่ผมอยากแนะนำก็คือให้เป็นบัญชีใหม่ use ใหม่ด้วยนะ ถ้าเกิดเราหวังที่จะกินกำไรจากมันคุณผู้ชม ถ้า 30 ครั้งเนี่ยลบไม่เกิน ประมาณเท่าไหร่วะ ลบไม่เกิน 10 15ลบไม่เกิน 15นะคุณผู้ชมก็ดีแล้วคุณผู้ชมนะไม่เกิน 15 จากบายนะคุณผู้ชมก็ประมาณ กำไรรอบแรกมาแล้วคุณผู้ชม นี่ก็ถือว่าผ่านนะคุณผู้ชมนะ ต้องรอดูให้ครบ 30 ครั้งนะคุณผู้ชม จริงๆ 30 ครั้งนี่มันวัดอะไรได้เยอะเลยนะคุณผู้ชมนะสำหรับ การหมุนนะคุณผู้ชม มาตัวแพงมาคุณผู้ชม น่าจะอยู่ในโมเมนตัมที่ดีนะเราสามารถเอากำไรจากมันได้นะคุณผู้ชม ตอนนี้กำไรของเราคือผมตั้งเป้าไว้ที่กำไรคือครึ่งของที่เรา buy เข้ามานะคุณผู้ชมนะก็คือ 72อาจจะ buy มา 5,000 ใช่ป่ะเราก็ต้องออกไปประมาณ 7,500 คุณผู้ชม เป็น 2,500 ก็คือครึ่งหนึ่งจาก 5,000 คุณผู้ชมนะ เอามา เอาถึงแล้วคุณผู้ชม เอาละนะคุณผู้ชมเนี่ยมันคือที่มันได้อย่างนี้คุณผู้ชมมันเป็น bet ที่ safe นะคุณผู้ชม bet 50 บาทมันคือ 1% คุณผู้ชมต่อให้เราเสียเยอะแค่ไหนถ้าเกิดมันมีแตก big win มารอบหนึ่งมันก็จะคืนกำไรให้เราคุณผู้ชมถือว่าเป็น bet ที่ safe ที่สุดแล้วนะ มา อันไหนก็ยังไม่ถึง30 ครั้งเราสามารถไปต่อได้คุณผู้ชม เราต้องตั้ง ต่ำที่สุดของเราคือตอนนี้คือถ้าเกิดมันลดเหลือ 7,500 นะคุณผู้ชมเป็นอีกข้อที่ผมแถมให้แล้วกันคุณผู้ชมนะคือถ้าเกิดสมมติว่าเราตั้งเป้าไว้เท่านี้แล้วมันเกินมาคุณผู้ชมแบบเกินมาหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมให้เราหมุนต่อจนกว่ามันจะลดมาเท่านี้นะคุณผู้ชมเป็นหลักในการ เขาเรียกว่าไม่เชิงการเป็นการบริหาร bet คุณผู้ชมบริหาร ทุนคุณผู้ชมนะ ตอนนี้เราเลยมา 1,000 แล้วคุณผู้ชมนะ เราสามารถไปต่อได้เรื่อยๆคุณผู้ชมเพราะว่าเอ้า เข้าว่ะคุณผู้ชม เข้าไหม อ๋อไม่เข้าว่ะแต่ได้ลุ้นอยู่นะ ได้ลุ้นอยู่คุณผู้ชม อ้าวได้ลุ้นคุณผู้ชมอาจจะเป็นหมุนสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะ30หมุนมันก็วัดอะไรได้เยอะคุณผู้ชม ผมจะสรุปให้ประมาณ4ข้อนะคุณผู้ชม ข้อแรก คือเตรียมทุนให้มากกว่า ยอด bet ขั้นต่ำสมมติ bet 1 บาทเตรียมมาประมาณ1,000กว่าหรือพันบวกๆคุณผู้ชมอันดับที่2ใช้ level bet คุณผู้ชม 1% จากที่เรามีทุนคุณผู้ชมนะ ข้อที่3คือ use ใหม่จริงๆข้อนี้ควรเป็นข้อแรกนะคุณผู้ชมนะ ข้อที่4นะคุณผู้ชม ง่ายๆเลยคือการบริหาร bet คุณผู้ชมถ้าสมมติว่าเลยเป้าไปเนี่ยแล้วให้เราหมุนต่ออีกสักหน่อยคุณผู้ชมจนกว่ามันจะลงมาต่ำกว่าเป้านะหรือว่าประมาณเท่าเป้านะคุณผู้ชม ง่ายๆคุณผู้ชมนะสมมติเตรียมมา5เตรียมมา 2,000 เงี้ยออกไป 3,000 นี่คือได้กำไรจากเว็บแล้วนะคุณผู้ชมให้เราถอนได้เลยนะอย่ากลับมาซ้ำอีกคุณผู้ชม ไม่นำให้เล่นตามนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็แชร์สำหรับใครที่อยากไม่เคยเอาชนะมันนะคุณผู้ชม ก็เป็นเทคนิคคุณผู้ชมนะ มา เราอาจจะถึง 10,000 ได้คุณผู้ชมนะ ใช้คำว่าอาจจะถึงได้คุณผู้ชม มาถึงว่ะคุณผู้ชมนะ โอเค เราขอหมุนให้ครบ30 ครั้งคุณผู้ชมนะ30 ครั้งคือโอเคเลยคุณผู้ชม เอ้าได้ลุ้นดีกว่าได้ลุ้นดีกว่า ได้ลุ้นดีกว่า ไม่ได้คุณผู้ชมไม่เป็นไรนะ โอเคคุณผู้ชม วันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันคุณผู้ชมวันนี้ก็มาแชร์เทคนิค4ข้อให้คุณผู้ชมได้รับรู้นะว่าที่การที่เราจะเอาชนะมันเนี่ย มันเป็นยังไงคุณผู้ชม คือเราไม่จำเป็นต้องมีทุนเยอะมากมายคุณผู้ชมขอแค่มีทุนที่อยู่ในสโคปที่มันพอไปได้นะคุณผู้ชมเราก็สามารถเอาชนะมันได้นะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ